ระเบิดหมดแล้วป่ะพี่อ๋อคันนั้นเหรอ
เหี้ยเจอจอร์ดี้มือเผาไอ้สัตว์
ไอ้จอร์ดี้มึงระวังเลย
กูมือเผาไป
เดี๋ยว <laughs> พี่ระวังพี่ปิวนะพี่
อ้า
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
พี่จอร์ดี้พี่จอร์ดี้
เออว่า
แล้วเมื่อวานอาวุธติดกี่ชิ้นก็แค่สองชิ้นนั่นเหรอ
ใช่ใช่มีแค่นั้นแหละ
อ๋อแล้วของพี่ตีก็ไม่ติดใช่ป่ะ
ไม่ติดอะดิไม่ได้เชี่ยอะไรด้วย
โอเคโอเค
ไปนั่งรอวันนี้แหละรอ cooldown หมด เติมของหน่อยละกันเติมของหน่อยละกัน
มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดสักเอาไว้ตรงไหนไหนพี่ดูซิ
เหี้ยมีเด็กเอ๋อว่ะ มีเด็กเอ๋อว่ะทุกคน เหี้ยมันเอ๋ออะไรวะ
ไม่ได้เออพี่ปัญญาอ่อนพี่
เหี้ยสงสัยโดนนวดหนักกะดีสมองบวมอะ
สมองกลับแล้ว
เออสมองบวมมาโดนนวดไปหนักโดนหนักไปหน่อยอะกูว่าเอ๋อแน่นอนอะ ไอ้เหี้ยตัวป่าดีต่อยไม่เอาทรงเลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ย กระบะซิ่งมาจากไหนวะหมูปิ้ง
<laughs> เอามาจากประชาชนชั้นสอง
อ่ะ
เฮ้ยเท่วะกระบะซิ่งวะ
แต่งสีด้วย
เอ้ยมันนั่งกระสังกระป่าได้ป่าวะ
กระบะซิ่งเต้นรถแห่ได้ปะ
พี่ลองขึ้นขับก่อนดิ ได้ดิมันมีอย่างเงี้ยนั่งได้ดิ
อยากเป็นวัยรุ่นรถแห่วะ วิทยุวางไว้แล้วแบบรถแห่สักบทเพลงเงี้ย
ไอ้นี่ไงนั่งได้
กูว่าได้รถเดียวบออะ
ไม่แต่ถ้าตีลังกาคนล่วงอันเนี้ย
อุ้ย นั่งหลังได้ด้วย
โคตรเฟี้ยว
สงกรานต์วะเนี่ย
เอาไปทำ story เหรอ
อืม
ไอ้ขี่คันเนี้ยไปทำ
เอาไว้เล่นสงกรานต์ดิพี่
เอ้ยแต่มันชนแล้วมันหลุดนะข้างหลังอย่าไปหานั่งนะ
จริง
กระเด็นอะ
50นะหมดเวลา cooldown เล่นต่อได้ พี่แซมสั้นกูหายไปไหนวะเนี่ย
กูไม่ใช้นะผ้าพันแผลอะกูใช้วอลใหญ่
ใช้เลยก็ได้
ไม่เอาเลยเดี๋ยวใช้วอลใหญ่ดีกว่า
พี่สายลงมีผ้าพันแผลกี่อัน
ว่าใหญ่เราชนะอยู่แล้วใช้เผิกว่า
มีสอง
ใช้อันนึงอะเต็มที่ไปใช้อันนึง
เนี่ยผมมีอยู่อันนึงอะเอาป่ะผมไม่ได้ใช้หรอก
มาก็ได้เก็บไว้พี่จะได้มี ไม่กระหัวไอ้
มันไปแล้ววะ
โอ้หนีอีกแล้วอ่ะหนีแล้วบ่อยู่แล้ว
ไหนแล้วพี่
กระดาษกระดาษ
โอเคครับโอเคครับ
เออเออ
ตลาดไหนวะพี่
เดี๋ยวค่อยมึงขับตามตูดมาดิมึงอยู่ไหนอ่ะเออสั่งเอาบอก
ไม่ ซื้อน้ำมันอยู่ไง
เออกระดาษแหลงเขียวเดี๋ยวจอดรอยคิดก่อน
โอเคครับ
จอดรอยคิดแหลงเขียว
คนหัวฟ้าฟ้าเขาใครอ่ะพี่ที่ขับ GTV ขาวอ่ะ พี่รู้จักปะ
แอบแล้วมั้งหนีแล้วมั้ง ไปดูตลาดกันได้ปะ
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยคนเยอะแต่หนี
ไปไหนว่า
หนีแล้วมั้งหนีแล้วมั้ง
แบบนี้ไม่เอานะ ไอ้ทวิตหาหน่อยดิ
วนไปดูโรงพยาบาลไหมวนไปดูโรงพยาบาลไหม
เหี้ยกูว่ากลัวแล้วมั้งแบบรอเต็มระบบค่อยเล่นกูว่าดูทรง
อะไรนะ
รอคนครบจริงๆกูว่าถึงจะกล้าเล่นอะ ไปหาดูตามที่จีเหล็กดิเผื่อมันได้นี่เผื่อไปหาจีเหล็ก หาจีเหล็กมาทำแบนเดดอะ
กูเหม่อ แป๊บเอาอะไรกินแป๊บนึง
แต่สภาพไม่น่าฟาร์มเพราะเชี่ยเนี่ยน่าจะเลื้อนไปวันๆอะ
2,000 years later.
เอาเลยปะ
ถึงยังไง
ไอคิดมายัง
ถึงแล้วเนี่ยผมอยู่แล้วเนี่ย
รอคิดดิ
แป๊บเดียว
มึงอยู่ไหนแล้วไอคิด
1.3 1.2
เลยป้า
หนีไม่ทันหรอก
มาต้องไปเอาไปแล้วเดี๋ยวมันจะเก็บเสร็จแล้ว
อย่าลืมล็อกอย่าลืมล็อกรถ
เอาเลยเอาเลยไป
ต้องเอาอะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยผมจะถึงอยู่แล้วเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลย
กี่ตัววะดูดีๆนะ
ระวังคนอื่นด้วย
ไปเลยพี่แซม ปล่อยเขาออกปล่อยเขาออก
โอ้โหขึ้นรถแลนแล้วมันวิ่งรถขึ้นรถแลนแลนหนีแล้วแลนหนีแล้ว
เอาเลยเอาเลยกูเปิดให้
ไม้มาเล่นเลยไม้ตีฟรีๆเลยเนี่ย
นะมันถึงแล้วนะเปิดเลย
กูโดนมาหน่อย
มาละมาละ
เอ้ยมันมีมาเชเต้มีมาเชเต้คนหนึ่งระวัง
มีมาเชมีมาเช
ไปช่วยกูหน่อยฝั่งเนี้ยกูโดนสองฮัลโหล
ป้าเออเออ
ถอยมา
สวยป้าป้าสวยมากป้าเออ
เดี๋ยวกูมาเชเองเดี๋ยวกูมาเชเอง
เออ
เออป้าสวย เออ จ้องหน้าคิมิโนโตะเออ
ตัดได้ไหน
ที่ใหญ่ท็อปล้มอะไรปะเนี่ย
โอ้ยล่วงวะ
ก็มาเดไอ้แก๊งกระจอกก็มาเดก็มาเด มาเด มาเด
สายลมสวย
ปล่อยพี่
พี่โจดี้ตัดดิพี่
แซมถอยเลย
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยต่อย
โอเคโอเค
เหลือข้างล่างตัวเดียวข้างบนสอง
เหี้ยไม่
คิดออก
ให้หนูไปส่งโรงพยาบาลไหมป๊า
เหี้ยกระจอกไอ้ควาย
ให้ส่งเด้งหนึ่งที
ไม่ต้องเรียกเคสนะ
ล้มไปสอง
เอาไหวป่ะเดี๋ยวกูเผารถมันรอ ไอ้รถมันมีคันไหนบ้างรถมันมีคันไหนบ้าง
เอาเลยเอาเลยคิด
ไอ้รถมันมีคันไหนบ้างรถมันอะมี200 โลป่ะ เดี๋ยวไปเผามั่วอีก
รถมันคันไหนอ่ะมันมาคันไหนอ่ะพี่
เออ200 โลนี่มีเจ้าของป่ะสองคันเนี้ยมีเจ้าของใช่ไหมครับ
คันไหน
มีครับมี
มีทั้งสองคันเลยใช่ไหมครับ
ของผมสีชมพูสีเขียวของใครไม่รู้
โซโซ
ไปถามดิไอ้200 โลสีเขียวของใคร
คันนี้มีรถใครไหมครับฮัลโหล คันนี้รถคันนี้อ๋อไม่ใช่รถพวกคุณใช่ไหม
200 โลสีเขียวของมันเปล่า
ไอ้เผาดิเอาอันน้ำสองมาแล้วจอดรวมกันนี่
ไอ้200 โลสีเขียว ไม่มีใครเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
สีชมพูของผมนะถ้าเผาผมเรียกค่าเผา
ถามนี้ไปถามเขาดิไอ้คิดไปถามนี้อันน้ำสองสองคันนี้ของใคร
บ๊อบโซไอ้สองคันนั้นใช่รถ
ทำสองของคุณเปล่าคันนั้น
ของกูสีชมพู
พี่แซมร้านน้ำมันดิฮัลโหลร้านน้ำมันหน่อยดิจอดิ
ลากเลยอาร์มสองสองคันไอ้200 โลไม่น่าเกี่ยว
น้ำมันมีไม่เยอะ
เดี๋ยวผมลากเอง
เปิดรถหน่อยฮัลโหล
ไอ้คิดออกเลย
เปิดรถ
ไปลากข้างล่างมันเผาไม่ติด
เอ้ยจะเอารถมาเผาไว้สองไอ้ลาดสองคนพอดีไปเตรียมรถมาได้บ้างดิไอ้คิดไปเตรียมรถมาดิ
งั้นถอยเดี๋ยวเอารถเองพี่
เดี๋ยวพอแล้ว
ไปเผา
ถอย
เอามาเผาเร็ว เผาด้านหน้ารถนะ ไม่มีของใครใช่ไหม อย่าช้าภารกิจ
ชาพนักกิจรถไปไหนเฮีย
ขอโทษทีนะครับ
เอ้ยมันไม่ติดไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่
เผาใหม่ดิ
ทำไมมีเสียงวะ
พี่จอดี้เผา
เผาใหม่ดิลาดใหม่ดิ
เอ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังมันไหม้อยู่อะ
ทำไมมีเสียงวะ
เฮ้ยมันมาฮัลโหล
มาเพิ่มเหรอเอาดิ อุ้ยเฮียชนกูอีกโอ้เหยียบกูซ้าย
เอาอะไรครับเนี่ย
เหยียบกูตายเลยวะ
ชนเองไอ้ควาย โอ้ไอ้เฮียเพื่อนมึงอะถอยชนกู
ไอ้โมเฮียโมแล้วไม่ใช่แล้ว
ขี่ไปตัวหนึ่งแล้วหมดแล้ว
เอ้ยเหลืออีกตัวเดียวเหลืออีกตัวเดียวปากดีด้วยแค่เนี้ยเอามันดิ ไอ้สายลมเข้าเลยเข้าเลยเพื่อนจะแตกหมดแล้วเดี๋ยว มึงต้องเล่นแล้วไอ้สายลม
ถอยมาถอยมาฮัลโหล จะวิ่งไปทำ
กูเลือดไม่เยอะกูเลือดไม่เยอะ
ไปทำหน้าที่มึงไปเผารถอะลงมา
เฮียเอารถมาเสิร์ฟอยู่ดีไม่ว่าดี
เอาลง แจมออกพี่ เอาหน่อยตันหน่อย สวยพี่สวย แดมเหลือเยอะปะ ไปปะ หมดหมด หมดหมด เผา ใครมีน้ำมัน ฮัลโหลครับมีใครมีน้ำมันไหมขอซื้อต่อหน่อย
มีพี่ไม่ต้อง
มันกิฟได้เนี่ย
ไม่ต้องกูจะเผาคันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเผา มันจะระเบิดไปด้วยกันแหละ
โอเคครับ
ราดน้ำมันไว้ ไอ้สายลมเฮ้ย
อุ้ยเอ้าแล้วใครอ่ะอันนั้นไม่เกี่ยวกับเราใช่ปะ
ไม่มีใครราดไม่มีใครราดตรงนั้นแหละ
คันเขียวอ่ะ
เออนั่นไม่เกี่ยว
อ๋อดีนะ200 โลสีเขียวไม่ได้ไอ้นี่ อย่าไปอย่าไปรถมันติดแล้วรถมันติดแล้ว
ถอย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 
โอ้ยเฮียแล้วเขาก็ถึกจังไว้สัตว์
นี่ต้องเผาอีกรอบป่ะวะเนี่ยแต่
หน่อย
ไป
ควันขึ้นแล้ว
ไม่มาก็
ไปเออ
อุ้ยอุ้ย
มา
ไอ้ขอโทษด้วยนะครับถ้าใครโดนอะไรขอโทษด้วยนะเดี๋ยวถ้าใครเจ็บบอกนะเดี๋ยวผมจ่ายค่ารักษาให้
อ๋อ อ๋อผมเจ็บผมเจ็บ
เฮ้ยดันรถ200 โลเขาออกหน่อยดิ มันระเบิดทุกคันบอกวะ
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
ระเบิดทุกคันปะ
เหลืออีกคันนึงเหลืออีกคันนึง เดี๋ยวรอดูก่อนมันระเบิดเปล่า
ระเบิดหมดแล้วป่ะพี่อ๋อคันนั้นเหรอ
เหี้ยเจอจอร์ดี้มือเผาไอ้สัตว์
ไอ้จอร์ดี้มึงระวังเลย
กูมือเผาไป
เดี๋ยว <laughs> พี่ระวังพี่ปิวนะพี่
อ้า
เอาอะไรครับเนี่ย
เออ
<laughs> บอกว่า กูมือเผา
เผาไว้ไหลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จอร์ดี้
แม่งกูคิดว่ามันไม่ยางเว้ยไอ้สัตว์
เด้งเด้ง ขอชุบหน่อยครับ
หมอก็นึกว่า
ไอ้จอ
story อะไรกัน
ไอ้จอร์ดี้มือเผารถระเบิดตาย
มือเผา
อันนี้ story หรือเปล่าครับ
story ครับ
story ครับ story
ขออนุญาตใส่บิลนะครับ
ครับครูดาวด้วยหมอ
โอ
ใส่บินฝั่งต้รงข้ามด้วยครับ
หมดสภาพ
หมอประกาศครูดาวเลยได้ป่ะครับ
อ๋อเมื่อกี้ผมโดนอะไรพี่ ผมรู้สึกว่าผมเติมน้ำมันอยู่อะเมื่อกี้
ไม่ผมรู้สึกว่าใครบอกว่ามือเผาอะไรสักอย่างอะพี่
เองอะ
ใช่เหรอ
เองไปอยู่
มีคน
ตายคนเดียวใช่ไหม
มือพงมือเผาไว้เหรอ
ใกล้ เองไปอยู่ใกล้ถัง
สีขาว
ใช่ครับ
น้ำมันไงมันระเบิด
ตายคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
รบกวนออกจากพื้นที่ด้วยนะครับ
เอาเหรอเมื่อกี้ผมเติมน้ำมันอยู่ดีไม่รู้ว่าเป็นไรภาพตัดเลย
หมอประกาศครูดาวให้เลยได้ไหม
พี่เลิฟ
โรงพยาบาลเจอกัน เจอกันโรงพยาบาลเจอกันโรงพยาบาล
เออรับสภาพนะกูไปแล้วนะ
พี่มือเผาอะพี่
เอ้ยมึงอย่าลืมไอ้ท็อปไอ้ท็อปแตกคนแรกเลย ไอ้ท็อปแตกคนแรกเลยมึงอย่าลืมมัน
ครับตัวอะไรแตกวะ
อ้าวท็อปอยู่ไหนอะ
โดนชี้มาเชดิ
ไอ
อ้าวแล้วท็อปอยู่ไหน
โอ้โห
้ ใครว่าหลานหรือเปล่าวะหลานอุ้มไปแล้วอะ
ใช่อุ้มไปส่งโรงพยาบาลแล้วไปเลยไม่ต้องสนใจไปโรงพยาบาลพี่แซม
ก็ดูแลกันแล้วกันนะกูว่าจะไปแล้ว เดี๋ยวมาอีกที3 ทุ่ม
เอาไปเหรอ
ใช่ใช่ผมไปพักก่อนเดี๋ยวผมมาเคลียร์ทำธุระให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาทีเดียวยาวๆเลย
ไม่ที่ตอนประชุมใช่ป่ะพี่
น่าจะช้ากว่านั้นนะประชุมอะไรก็ฟังเผื่อไว้ด้วย
อ่าได้ได้
ไอ้เหี้ยจอร์ดี้มือเผากูละขำตัวเองเลยสัส เผาไหมล่ะเผาไหม อยากจะเผามากๆกูจะโดนแจ้งไปปะวะนี่แต่จอกูมันไม่เห็นไหม้ข้างหน้าเว้ยแม่งไหม้ล้อรถไง
เขาไม่เห็นสโนว์บอล
คือคนไหน
เขาโทรไปดึงดราม่ามา
เราเก็บมันเท่าไหร่นะ6 คนใช่ไหมเมื่อกี้ ก็เล่นมันเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันก็โดนค่าบินค่าพาวไปเรื่อยๆอะ
ใช่จอร์ดี้ทำเฟี้ยวกูบอกแล้ว
เวลาลาดรถมึงลาดข้างหน้านะเข็นรถทีนึงแล้วค่อยลาดนะถ้าไม่เข็นมันเผาไม่ติด ลาดตรงฝากระโปรงอะลาดแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็ก่อนจะลาดมึงเข็นรถทีนึงด้วย ไอ้เหี้ยแต่สายตากูมันเห็นไม่ไหม้นะเว้ยแบบคือมันข้างหลังมันไหม้ไงมันไหม้แค่ล้อหลังไงข้างหน้ามันไม่มีอะไรอะ ไม่คิดว่าแม่งจะระเบิดไอ้สัส หึ่มเลยอะหึ่มเลยอะ
มันเป็นซิปโดนขี้อยู่คนเดียว
มันโดนขี้มาเชใช่ปะ
เออ
เหี้ยมึงต้องบาปขนาดไหนวะโดนขี้มาเชน่ะ มีแต่คนบาปนะที่โดนน่ะ
ยืนจุ้มกันอยู่4 คนอ่ะไอ้โดนขี้อยู่ผู้เดียวอะ
ดียุไอ้สายลมตีขี้ติดหลายคนอยู่เมื่อกี้เลยเล่นง่าย
คือสายลมเอาเรื่องแล้วเมื่อกี้ สวยแล้ว
มันกี่คนวะมันตอนแรก5ใช่ปะ
มาเพิ่มอีก2มั้ง
มาเพิ่มอีก2เป็น7เรา5คนเราก็ไหวอยู่อะ
ใช่
แต่ผมออกไปแล้วได้ระวังตัวนะ
พี่สายลมมาเล่นดีละ
ถ้าเราเล่นอย่างเนี้ยได้ทุกวันเดี๋ยวมันก็มาขอจบเราเอง สภาพไม่น่าไหวแล้วเห็นฟาร์มเงินนะเห็นไหม
ฟาร์มไม่ทราบเนี่ยติดดินไปอีก
เขาดึงคนเก่าๆกลับมาแล้วนะ
อะไรนะ
คนเก่าๆกลับมาแล้วนะ
มีกี่คนนะต้องดูรายชื่อด้วยนะว่ามีกี่คน
มี14 คน
ให้โทรไปถามใหม่อยู่ไหนอะ
โทรไปถามอีกรอบ
รอบนี้ผมไหมล่ะ
โทรไปถามอีกรอบนึงจะโดนล่อซื้อหรือเปล่า
คนพี่น้องไง
บอลโทรไปถามเลย อยู่ไหนครับพี่สโนเป็นห่วงจุง เอาปิ่นโตเปล่าอย่างเงี้ยบอลไป
เดี๋ยวผมให้คนในแก๊งไปเสิร์ฟอย่างเงี้ย ก็ผมน่าจะมีแค่นี้แหละนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย
คอไข่อยู่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขัง
เหี้ยจุดจบจอร์ดี้มือเผาไอ้สัตว์กูระยังหา